เฮ้อ
แมนเป็นอะไรแล้วนี่ไม่ไปทำงานหรอ
ฟ้าแม้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่ก่อนงานหนักแค่ไหนก็ทำได้หมดแต่พอป่วยมาทำอะไรนิดหน่อยก็เหนื่อยแล้ว โอ้ย
เป็นไรมากไหมเนี่ยแหมทำซ้ำออย
นั่นดิกินแรงคนอื่นชัด
เอ้ยไปเว้ยรีบทำงานให้เสร็จ
เฮ้ยแม่นี่มันแย่จริงๆเลย
อย่าโทษตัวเองสิแมน อีกหน่อยแมนก็หายเป็นปกติ แค่ต้องรอให้ร่างกายฟื้น
แต่เรารอไม่ได้ขืนแมนยังเป็นอย่างนี้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้ฟ้าก็ท้องแก่ขึ้นทุกวัน
เรื่องเงินไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่กับญาติๆจะช่วยเอง
แต่ขืนยังเป็นอย่างนี้มีหวังถูกไล่ออกผมกลัวหลายที่พอเจ็บป่วยขึ้นมาทำงานไม่ได้เหมือนเก่าก็ถูกนายจ้างไล่ออกเลย
จะไล่ออกทำไมคนทำงานดีๆหาง่ายซะที่ไหนกัน
จริงเหรอครับแล้วนี่คุณสำราญมาทำไมครับ
ผมเป็นห่วงนะเห็นหายไปเลยมาดูเองเลยสบายใจขึ้นแล้วหรือยังล่ะ
ครับ
ทุกคนเป็นเหมือนครอบครัวใครเจ็บป่วยเป็นวัณโรคหรือโรคอะไรก็ให้หยุดพักรักษาตัวก่อนหายแล้วค่อยกลับไปทำงานใหม่โหสุดยอดเลยครับสำหรับคนป่วยกำลังใจสำคัญไม่แพ้ยาอย่าท้อนะแมนเราไม่ได้สู้คนเดียวคนข้างหลังคอยเป็นกำลังใจให้เราอยู่เพียบ